มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาหาผู้สาวก็
ฮะ
เอาดังๆเสียงรถเสียงรถ
เฮ็ดหยังเกาะ
มาหาผู้สาว
เบ้อ แม่นมึงมาหาหรือว่ามันพาพ่อมา ฮะ
ฮะ
อยากมา ลูกมาหรือว่าพ่ออยากมา เออ เจ็ด เออผู้สาวไปหาไหม ย่างไปหาแหม
เอามื้อนี้ อั่น อ้ายมาเอาบักพร้าวอีกบ่
บ่มาหาตัวละ
ถ้ามื้อนี้บ่บ่มาเอาบักพร้าวสิมาหยัง
มาขายตัว อืม
ขายซอย
เอามื้อนี้ไปขนบักพร้าวช่วยเดะ ไปบ่ล่ะ ไปขนบักพร้าว
แม่ เขาบอกไปขนมะพร้าวซอยก็ไปให้แม่
ไปขนบักพร้าวช่วย
ว่า เก็บกับข้าวด้วย
มาดึงแขนไปซอยเลย ขนให้มันหมดเด้อ ไป
มันก็หลายเลย
มันคือหลายแถวซั่น ยังมาจีบเขาก็ต้องทนเอาแหละ เขาใส่เฮ็ดหยังก็ต้องได้เฮ็ดเด้ เออ ไหวบ่ล่ะ ฮะ มะพร้าวมันคือใหญ่กว่าคนบัดเนี่ย ฮะ ไหวบ่
เอ้ยมันจุดสูงแหละ
ถ้าบ่ได้สิ อั่น อั่น อุ้มขึ้น
ได้ปะล่ะ แล้วคนเอาเพื่อนเออ ได้ปะล่ะ
ขนแม่ เออ
จับได้บ่เพิ่นจับไหวบ่เพิ่นนั่นจมไหวบ่
ขนบ่หมดเนี่ยเขาห้ามเมือเด้บัดเนี่ย
เออได้ลูกเดียวก็อ้าง
เอาพวงใหญ่ๆให้เลย
พวกใหญ่ๆจมไหวบ่สามสี่ใบน่ะ ให้แกจับ
เคย มันเคยขึ้นมะพร้าวตลอดละ
นี่น่ะ เอาพวกสามสี่ใบให้แกจับดู เอาไหวไหม นับนับด้วย ไหวไหม แป๊บนึง แป๊บนึง
ไหวไหว
ไหวไหม
เบ้อเก่งเถอะเวลาอยากจีบผู้สาวเนี่ยสุดยอดน่ะ
เออ เออ เอาหันไปเลยหันไปเก็บ
เก่งมากเก่งมากเอาให้หมดเด้อ เอาซอยเพิ่นให้หมดเด้อ
พอละพอละ
บ่หมดห้ามลงมาเด้อ บ่เก่งว่ะ
พอละมันจะนั้น
เอาหนีลงมาเฮ็ดหยังบัดเนี่ย
มัน
ก่อนเพิ่นเสียน้ำมะพร้าวให้ล้างนะ
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นจะฟัง
มาล้างหน้ายังอ้าย
มันไม่ยาก
เอาถ้าหนูยังบ่ล้างสิไปเอาบักพร้าวมาไปล้าง
น้องปลาแค่ตาย
อย่างดู ดีนะ
ตายบ่ตายก็ต้องล้างเด้ออ้าย
โอ้ย เขาพาให้แล้วเด้อเนี่ย อือ
สิกินหรือสิล้าง
กินแล้ว
ถามว่าถามว่าได้มาบ่ได้หลาย
กินบ่
ว่าแต่
นึกว่าสิล้างเนาะ
ให้เพิ่นให้เพิ่นเอาหลอดมาให้ เอาบ่ล้างติหยัง
พอแล้วไปละ
โอ้ใคร
จักมือจักหรอก
อ่ะ หวานบ่
เมื่อวาน
เดี๋ยวหาน้ำตาลกันบ่มี ถ้าบ่มีน้ำตาลเอาเกลือใส่ใส่บ่
โอ้หรืออะไร
เกลือหาบ่มี
ขายได้เลย
อันนี้มันเป็น
ปุ๋ย <laughs> เอาปุ๋ยใส่แล้ว
เดี๋ยวหาน้ำตาลก่อนเด้อค่ะบ่มีน้ำตาลสิเอาเกลือใส่ เอาคือบ่
ได้น้อย
ใส่เลย
ไม่
เอาเกลือใส่แทนน้ำตาลข้าวนะคันตีว่ามันบ่หวานน่ะ สิว่า
เอาใส่
สิว่าใจอันบ่เด็ดน่ะใจเข้มเด้
พอเรามากินเยี่ยม
ใส่เกลือแล้ว
ตั้งใจก็เดียวเลย
บ่กินบ่
ใส่เกลือแล้วเด้น้ำมะพร้าวบ่หวานน่ะใส่เกลือแล้วก็ผู้ขายกิน
ตอนนี้บอกพร้าววุ้นก็มี
เอาดิ ก็กินดอกก็กินหมู
อุ้ยแซ่บกระดอเด้อ
ใส่เบิ่งดูเป็นจั่งใด โอ้ยน่ากินอยู่
ถามแล้วลูกถามเขานะ
ข้าววุ่นมันบ่เอาดอกมันจะเอาแต่วุ่นวายบักนี่
อืม แต่แซ่บอยู่
เอาลูกค่าน้ำมันก่อน
ให้ผู้สาวยำให้บ่ล่ะ ฮะ เออแซ่บหลายเนาะคนป้อนเนาะ
เงินเบิดแล้ว
เฮ็ดบาปเนี่ย